โกก็คือเหรียญทองนะครับ เหรียญ silver นี่คือเหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญเงิน สีสีบรอนซ์เงินเคยได้ยินไหม silver ก็คือสีเงินหรือว่าถ้าเป็นเหรียญทองแดงก็จะใช้คำว่าอะไรนะทองแดงบรอนซ์นะครับบรอนซ์ตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ ไม่ใช่เงินถ้าเงินก็คือ money นั่นเองนะครับ นี่ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับสีได้ทุกคนเลยเหรอครับคำนี้พูดคล่องเลยเมื่อสักครู่นี้ โอ้ได้ทุกคนเลยอ่าไหนทดสอบดูสิ อ้าว red แปลว่าสีอะไรครับ
สีแดงค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลยอ้าว yellow แปลว่าสีอะไรครับ
สีเหลืองค่ะ
โอ้ยทำไมเยี่ยมขนาดนี้โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม white แปลว่าอะไรครับ
สีชมพูค่ะ
White
ขาว
โอเค white สีขาวนะครับอ่ะต่อไปทางด้านนี้ pink แปลว่าสีอะไรครับ Pink นี่ไงครับ pink pink สีชมพูนะครับอ้าวโอ้เก่งถือว่าเก่งแล้วนะครับทุกคนเลยอ่ะต่อไป green โอ้ very good ครับโอ้สุดยอดนะแค่นี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ ออกเสียงแบบนี้นะครับ small small medium แล้วก็ extra แล้วก็ extra อะไรนะ large นะครับ คือไซส์ S ก็คือ small ไซส์กลางก็คือ medium ไซส์ใหญ่ก็คือ large นะครับ large หรือว่า large นั่นเอง large นะครับ แล้วก็ extra large ก็คือใหญ่พิเศษนะครับอ้าวเอาใหม่นะครับ small medium large extra large อ่าโอเคเอาลองดูครับถือไมค์ได้เลยครับมา อ่าทางนี้พร้อมหรือยังครับ นี่ครับตามนี้เลย small อ่าตาม small ที่จริงไม่ต้องออกว่า small นะครับ ให้ออกตัว S เสียงตัว S เป็น small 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 medium large extra large แต่แต่ถ้าคนไทยเราอ่านจะอ่านว่า large นะครับ large large แต่มันก็ไม่ค่อยเหมือนฝรั่งผมเลยอยากให้ออกเสียงเหมือนฝรั่งอ่า small medium large extra large นั่นแค่นั้นเอง
Medium
โอเค
Large Extra large.
โอเคอ่าส่งไมค์เลยครับส่งไมค์เลยอ่ะ อ่ะให้พี่คนนี้ก่อน อ่าโอเคครับ
Small medium large extra large.
เออ แบบนี้แหละครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่าส่งไมค์ต่อครับ ลองฝึกพูดขนาดของสินค้า
Small medium large extra large.
โอเค อ่ะที่อื่นต่อเลยครับ
Small
extra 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 โอเค
Small, medium, large, extra large.
โอเคเยี่ยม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 
Small,
Medium.
มีอะไร ผู้ใดเขียนชื่อเขาก็บ่ถือ การดูเลยนะตีมันเก่งเนี่ย
จากท่าน ท่านไหน ผู้ในการรพสต
อ่ารพสตบ้านม่วง
ค่ะ ต้องต้องขออนุญาตนะคะ แล้วก็ขออภัยท่านด้วยว่าตอนนี้กำลังเรียนรู้แล้วก็ศึกษา พื้นที่อยู่ บอกบอกภาษาสากลนะคะเนาะค่ะ หนูเป็นคน
ผ้าเช็ดหน้า เนคไท เนคไท Sandal รองเท้าแตะ Clothes เสื้อคลุม Shirt เสื้อเชิ้ต
อ่า
Shirt เสื้อเชิ้ต Coat เสื้อคลุม Sock กางเกงขาสั้น
หืม sock
Sock
เอา short short ครับตัวนั้น short อ่า
Short กางเกงขาสั้น
short
Pants jeans กางเกงในผู้หญิง Shirt เสื้อเชิ้ต Skirt กระโปรง Coat Coat เสื้อโค้ทเสื้อคลุม
Sandal
T-shirt.
เสื้อเชิ้ต short กางเกงขาสั้น เสื้อเสื้อยืด
ยัง